สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Kwang KTS อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำละครเรื่องสงครามเงิน ทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ละครแนวดราม่าจากบทประพันธ์ของววินิจฉัยกุล ผลงานจากค่ายเช้ง สองห้าหกหนึ่ง เป็นเรื่องราวของเอริน ภรรยาสาวสวยของอาคราวเลิศวรา หัวเรือใหญ่ของตระกูลเลิศวราตระกูลที่เป็นเจ้าของอาณาจักรธุรกิจยิ่งใหญ่ระดับประเทศ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทเอเชียนฟู้ด ธุรกิจทัส ธุรกิจอสังหา และห้างสรรพสินค้าหลายแห่ง โดยมีน้องอีกสองคนที่ช่วยดูแล นั่นคืออังกูลและการตา แต่ธุรกิจต่างๆที่เกิดขึ้นในบ้าน และธุรกิจทั้งหมดของตระกูล ยังอยู่ในสายตาและการควบคุมของอังกาบ แม่ของอาคราวผู้เป็นนายหญิงใหญ่ของตระกูลเลิศวรา แม้ว่าภายนอกของตระกูลเลิศวราจะเป็นพี่น้องที่รักกันดี แต่ที่จริงแล้ว อังกูลและการตา ต่างไม่พอใจที่อังกาบผู้เป็นแม่ คอยให้ท้ายอาคราว ทั้งสองคนไม่ชอบใจ เพราะคิดว่าอังกาบให้ท้ายพี่ชายคนโตมากกว่า ทั้งอังกูลและการตาจึงพยายามจะสร้างธุรกิจของตัวเองเพื่อชิงดีชิงเด่นกันตลอดเวลา และความบาดหมางในตระกูลยิ่งรุนแรงขึ้น เมื่อเอรินเข้ามาในชีวิตของอาคราว จนกระทั่งทั้งคู่แต่งงานกัน และให้กำเนิดอาร์ม ลูกชาย และหลานชายคนเดียวของตระกูลเลิศวรา เอรินรู้ดีว่าทางอังกูลและการตาไม่ค่อยชอบเธอเท่าไหร่ เธอสังเกตได้จากหลายๆครั้งที่เธอได้ยินน้องทั้งสองทะเลาะกับอาคราวเกี่ยวกับเธอ เอรินเข้าใจดีว่าทางอังกูลและการตาไม่ชอบเธอ เพราะอังกาบคิดจะให้อาคราวเป็นผู้สืบทอดอาณาจักรแสนล้านของตระกูลเลิศวรา อังกูลและการตาจึงพยายามทุกวิถีทางที่จะทำให้ตัวเองขึ้นครองอำนาจแห่งเงินตรานี้ให้ได้ การตาหันไปร่วมมือกับลายทองอดีตภรรยาคนที่สองของอาคราว เมื่อการตาได้รู้ว่าลายทองยังไม่ได้หย่ากับอาคราว การตาจึงเอาเรื่องนี้มาสร้างรอยร้าวให้กับเอรินและอาคราว แล้วมันก็เป็นเช่นนั้น เมื่อเอรินได้รู้ความจริงว่าที่อาคราวไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับเธอ นั่นก็เพราะยังไม่ได้หย่ากับลายทองนั่นเอง เอรินพาอาร์มหลบมาทำใจที่บ้านของฤทธา พ่อผู้รักและหวังดีกับลูกเสมอ และสุรางแม่เลี้ยง ที่นั่นเธอได้พบกับแพน ชายหนุ่มที่เป็นเพื่อนแถวบ้าน ที่เพิ่งมาอยู่ใหม่ แพนเป็นเพื่อนบ้านคนสนิทของฤทธา พ่อของเอริน และกลายเป็นเพื่อนสนิทต่างวัยของอาร์ม เพราะแพนสอนให้อาร์มได้เรียนรู้ชีวิตในรูปแบบสัมผัสธรรมชาติ มากกว่าการเล่นของเล่นราคาแพงที่ครอบครัวประเคนมาให้ แม้จะเพิ่งรู้จักกัน แต่เอรินก็รู้สึกคุ้นหน้าของแพนอย่างประหลาด และดูเหมือนว่าแพนก็รู้เรื่องเกี่ยวกับเธอเช่นกัน เอรินแปลกใจตัวเองที่รอยยิ้มของแพนไม่หายไปจากห้วงความคิดของเธอเสียที แพนเก็บงำความหลังเอาไว้ เพราะที่จริงแล้วเขาคือพันธุม ลูกชายคนเล็กของนิพัฒน์นฤนัย อดีตผู้ก่อตั้งเอเชียนฟู้ดและแสงโสม ทั้งเอรินและแพนเคยเป็นเพื่อนที่วิ่งเล่นกันมาตั้งแต่เด็ก จนกระทั่งแพนต้องตามพ่อไปอยู่ที่อื่น จึงทำให้แพนและเอรินไม่ได้เจอกันตั้งแต่นั้น แต่ไม่ว่าแพนจะอยู่ที่ไหน แต่หัวใจของเขาก็ยังคิดถึงเอรินอยู่ตลอด และการที่แพนกลับมาเจอกับเอรินอีกครั้ง ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นั่นก็เพราะแพนพยายามตามหาเอรินมาโดยตลอด ตั้งแต่แยกกันตอนเด็ก แต่ทันทีที่แพนได้เจอกับเอรินอีกครั้ง แพนก็ต้องอึ้งไป เมื่อรู้ว่าเอรินแต่งงานกับอาคลาวแล้ว และที่สำคัญ อาคราวคือลูกชายคนโตของอังกาบ คนที่ทำลายครอบครัวของเขา นั่นก็เพราะในอดีต อังกาบได้เข้ามายึดโรงงานขนมเอเชียนฟู้ดของนิพัฒน์ โรงงานที่นิพัฒน์สร้างมากับมือ อังกาบใส่ร้ายนิพัฒน์ว่าทุจริตในการบริหาร ก่อนจะไล่นิพัฒน์ออกจากบริษัทของตัวเอง และเข้ายึดครอง ความเสียใจที่ต้องสูญเสียเงิน และธุรกิจที่ตัวเองสร้างมากับมือ ทำให้นิพัฒน์ช็อก จนเป็นโรคสมองเสื่อม แพนจึงตั้งใจไว้ว่า เขาจะแก้แค้นอังกาบ และตระกูลเลิศวราทั้งหมด อาคาวทุ่มเทให้กับการเดิมพันครั้งนี้ เช่นเดียวกับการตาที่แอบส่งเงินสนับสนุนลายทอง เธอยอมหักหลังอาคราวที่เป็นพี่ชาย เพื่อเอาชนะและขึ้นเป็นผู้สืบทอดแทน แต่อาคราวก็ไม่ยอม เขาระดมเงินทุนจากทุกธุรกิจ เพื่อเอา ซี เอ ประกันภัยมาให้ได้ แต่ในที่สุด อาคราวก็ชนะดีลนี้ได้สำเร็จ อังกาบและเอรินพอใจ ที่อาคาวพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขายอมแตกหักสิ้นความสัมพันธ์กับลายทองจริงๆแต่แล้วก็ถึงวันที่กรรมการผู้ถือหุ้นทุกคนลงคะแนนเพื่อเลือกรองประธานที่จะมาดูแลเลิศวราต่อและผลก็เป็นไปตามคาดเมื่อเขาได้ถูกรับเลือก เอลินทั้งดีใจและโล่งอกที่เธอพยายามต่อสู้เพื่ออาคราวจนสำเร็จลงได้ แต่เอรินยังดีใจกับอาคราวได้ไม่เท่าไหร่ เพราะอาคราวหมดสติลงขณะที่ขึ้นกล่าวในพิธีรับตำแหน่งท่ามกลางความตกใจของทุกคน แล้วเอรินก็รู้สึกเหมือนโลกกำลังถล่มทลายใส่เธอเมื่อหมอแจ้งว่าอาคราวได้เสียชีวิตลงก่อนที่จะถึงโรงพยาบาลด้วยโรคหัวใจ อังกาบถึงกับเป็นลมเมื่อได้รับรู้ข่าวเพราะอาคราวคือเสาหลักของครอบครัวและธุรกิจของตระกูลจะทำอย่างไร งานศพของอาคราวผ่านไปท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของอังกาบอังกูลและกันตาแต่คนที่ช็อกมากที่สุดเห็นจะเป็นเอรินที่ไม่ยอมปริปากพูดอะไรตั้งแต่อาคราวเสียชีวิตลงเครือจันทร์ภรรยาของอังกูลรีบบอกให้อังกาบจัดการเรื่องธุรกิจเพราะการที่บริษัทไร้คนบริหารก็เปรียบเสมือนเรือที่ไร้กัปตันคุมหางเสือปล่อยไว้คงจะพุ่งชนโขดหินแน่ๆแต่แท้ที่จริงเครือจันทร์คิดว่าเมื่ออาคราวที่เป็นพี่ชายคนโตของตระกูลเลิศวราเสียชีวิตลง คนที่เหมาะสมจะขึ้นแทนมากที่สุดก็ต้องเป็นอังกูลเช่นเดียวกับการตาที่คิดว่าอังกาบจะต้องเลือกเธอ เมื่อถึงเวลาเปิดพินัยกรรมอาคราวได้มอบมรดกที่เป็นเงินสดและทรัพย์สินอื่นๆให้กับเอรินรวมถึงหุ้นในธุรกิจเลิศวราทั้งหมด นั่นหมายความว่าเอรินกลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ที่มีเสียงมากที่สุดในเลิศวรานั่นเอง อังกูและกันตาคับแค้นใจมากไม่ว่าจะตอนอยู่หรือตอนตายอาคราวก็ไม่เคยเห็นหัวคนที่เป็นน้องอย่างพวกเขา การตาพยายามถามอังกาบว่าทำไมอังกาบจึงได้ยกหุ้นให้กับอาคราวมากมาย แต่ก็ไม่ได้รับคำตอบที่กระจ่างจากอังกาบเครือจันทร์พยายามยุยงปั่นหัวทุกคนให้ตีกันโดยเฉพาะกันตาว่าเธอเป็นผู้หญิงที่ทั้งเก่งและแกร่งพอที่จะดูแลเลิศวราแต่อาคราวกลับเห็นเมียดีกว่าน้อง เครือจันทร์รู้ว่ากันตาเกลียดเอลินเข้าไส้ จึงเป็นโอกาสที่เธอจะให้อังกูลยุกานตากำจัดเอริน ทั้งวางแผนต่างๆนานาเพื่อกำจัดเอรินไปให้พ้นจากเลิศวลา แพนรับรู้เรื่องราวและความเจ็บปวดของเอรินจากการสูญเสียอาคราว และพยายามบอกกับเอรินให้ต่อสู้เพื่อปกป้องตัวเองและอาม คำพูดของแพนทำให้เอรินได้สติ กลับไปเผชิญหน้ากับความจริง และทำตามความต้องการของอาคราวที่สั่งเสียเธอเอาไว้ แต่เมื่อเอรินกลับมา เธอก็ถูกตำรวจจับในข้อหาฆาตกรรมอาคราว พอการตาเชื่อว่าเอรินเป็นคนฆ่าอาคราว หลังจากที่อาคราวได้จดทะเบียนสมรสกับเอริน ทุกคนในเลิศวลาต่างโยนความผิดให้กับเอริน ว่าเธอเป็นคนที่น่าสงสัยมากที่สุด ทำไมอาคราวที่ไม่เคยเป็นโรคหัวใจ กลับต้องเสียชีวิตลงด้วยโรคหัวใจวาย หลังจากที่จดทะเบียนสมรสกับเอริน โดยที่เอรินไม่รู้เลยว่า ทั้งหมดเป็นแผนของอังกาบ อังกูลและการตา ที่ต้องการกำจัดเอรินนั่นเอง อังกาบยื่นข้อเสนอกับเอรินว่า เพื่อเห็นแก่อาคราว เธอจะให้เอรินทิ้งอาร์มไว้ให้กับเลิศวรา และให้เอรินออกไปตัวเปล่า เธอจะให้เงินเอรินไปตั้งตัวสักก้อน เอรินปฏิเสธ ประกาศกร้าวว่าเธอ พร้อมที่จะต่อสู้ทุกอย่างให้กับอาร์ม เธอไม่ได้ต้องการมรดก หรือเงินทองของเลิศวรา แต่ที่ทำก็เพราะเป็นคำขอของอาคราว และทำเพื่อลูก โดย character ของตัวละคร คนที่หนึ่ง แพนเค้ก เขมนิจ รับบทเป็นเอริน แม่ไม้สาวสวย เธอมีลูกชายหนึ่งคนอายุ แปด ขวบ เป็นอดีตแอร์โฮสเตส ที่ผันตัวมาเป็นนักธุรกิจเมื่อแต่งงานกับอาคราว เป็นหญิงแกร่งที่เต็มไปด้วยความฉลาด ที่ต้องการผลักดันชีวิตให้ประสบความสำเร็จ จนกระทั่งได้พบกับแพน ทำให้เธอมองว่าความสุขจากความพอใจต่างหาก คือความสุขที่แท้จริง คนที่สอง แบงค์ อาทิตย์ รับบทเป็นแพนหรือพันธุม หนุ่มหล่อ ผู้มีรอยยิ้มอยู่บนใบหน้าอยู่เสมอ ที่ทำให้ทุกคนที่อยู่ใกล้สบายใจ แต่ใครจะรู้ว่ารอยยิ้มที่แพนยิ้มออกมา เป็นแค่สิ่งที่กลบเกลื่อนความทุกข์ในอดีตของครอบครัว ที่ตระกูลเลิศวราหักหลังผู้เป็นพ่อ จนทำให้ครอบครัวของเขาประสบปัญหา รวมถึงผู้เป็นพ่อเสียใจ จนทำให้สมองเสื่อม แพนจึงตั้งใจจะทวงทุกอย่างที่เลิศวราไปจากเขา แต่นิสัยส่วนตัวของแพนเป็นคนที่รักใครรักจริง ผูกพันและรักเอรินมาตั้งแต่เด็ก แม้ว่าเอรินจะแต่งงานมีครอบครัวแล้ว แต่ความรักของเขาก็ยังไม่เปลี่ยนแปลง คนที่สาม ดวงดาวจารุจินดา รับบทเป็นอังกาบเลิศวรา ประมุขหญิงแห่งตระกูลเลิศวรา แม่ของอาคราว อังกูลและกานตา เป็นแม่ที่รักลูก แต่รักธุรกิจและเงินของตัวเองมากกว่า ทำทุกอย่างได้เพื่อเงิน แม้กระทั่งหักหลังเพื่อนสนิทอย่างนิพัฒน์เพื่อเป็นทางลัดที่เธอจะได้ครอบครองเอเชียนฟู้ดได้ เป็นคนละเอียด เจ้าเล่ห์และเด็ดขาด รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำนั้นเป็นการทำร้ายคนอื่น แต่อังกาบก็ตัดสินใจทำเพื่อตัวเองได้อย่างไม่ลังเล คนที่สี่ ป๊อก ปิยธิดา รับบทเป็นกานตาเลิศวรา น้องสาวคนเล็กของตระกูลเลิศวรา แม่ไม้ที่หย่ามาแล้วสองครั้ง มีปมด้อยที่คิดว่าตัวเองไม่สวย จึงพยายามแต่งตัวให้แรง แต่งหน้าจัด ใส่เครื่องประดับเต็มที่เพื่อเพื่อให้เป็นจุดเด่น มีนิสัยเอาแต่ใจตัวเอง อยากได้อะไรก็ต้องได้ ทำให้มีปัญหาในการทำธุรกิจและครอบครัวมาโดยตลอด ถูกเลี้ยงมาจากแนวความคิดของผู้เป็นแม่ ที่เห็นเงินเป็นใหญ่ กานตาพยายามทำทุกอย่างเพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าเธอทำได้ เพราะอยากได้รับคำชมจากผู้เป็นแม่ คนที่ห้า น้ำผึ้ง ณัฐริกา รับบทเป็นลายทอง ภรรยาคนที่สองของอาคลาว ลูกสาวนายธนาคารบูรพา เลิกกับอาคราว เพราะลายทองไม่ยอมลงให้อังกาบ จนทำให้ทั้งสองเกิดปัญหาไม่ลงรอยกัน ลายทองเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูงมาก ชอบเอาชนะ เพราะอยู่ในตระกูลที่ร่ำรวย มีอำนาจจึงไม่ยอมคน แต่แม้จะเลิกกับอาคราว แต่ทั้งสองก็ยังแอบมีความสัมพันธ์กันอย่างลับๆ คนที่หก น็อต วรฤทธิ์ รับบทเป็นอังกรูลเลิศวรา ลูกชายคนรองของตระกูลเลิศวรา แต่งงานกับเครือจันทร์ เพลย์บอย ทำงานไม่เป็น แต่ชอบอวดฉลาด เจ้าชู้ ชอบหาเศษหาเลย จนมีเรื่องทะเลาะกับเครือจันทร์ไม่เว้นแต่ละวัน เจ้าเล่ห์แกมโกง หวังฮุบสมบัติของตระกูล แทนที่อาคราวที่เสียชีวิตไป คนที่เจ็ด แจ๊บ เพ็ญเพ็ชร รับบทเป็นอคราวเลิศวรา ลูกชายคนโต และเป็นที่หมายมั่นของอังกาบ ที่จะให้สืบทอดกิจการของเลิศวรา แต่งงานกับเอริน จนมีพยานรักด้วยกันคืออาร์ม เป็นนักธุรกิจใหญ่เคร่งการทำงาน เพราะต้องดูแลธุรกิจทั้งหมดของครอบครัว แต่ก็มีปัญหาด้านสุขภาพ หัวใจวาย และเสียชีวิตในที่สุด และคนที่แปด กิ๊ฟ สิรินาถ รับบทเป็นกุ้งนาง ลูกสาวของอังกูและเครือจันทร์ สาวสมัยใหม่ เอาแต่ใจ อยากได้อะไรก็ต้องได้จนเคยชิน ชอบแพน และคิดจะเอาชนะใจแพนให้ได้ ทำตัวเป็นคู่แข่งกับเอรินตลอดเวลา ศึกสงครามครั้งนี้ต้องมีคนสูญเสีย ระหว่างเงินตาและความรัก สิ้นสุดทางจะจบลงแบบไหน มาตามลุ้นกันได้ในละครเรื่องสงครามเงิน ทุกวันเสาร์อาทิตย์ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ออกอากาศตอนแรก วันอาทิตย์ที่ สามสิบ กรกฎาคมค่ะ ชอบก็กดถูกใจ ใช่ ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะ และคลิปต่อไปกวางจะทำเรื่องอะไร รอติดตามรับชมกันได้เลย